เด่นเลยแล้วกันเนาะพี่ย่าขาเพิ่งไปทำบุญมาเป็นไงบ้าง
อ่าเป็นบุญที่ที่ผู้ใหญ่ทางช่องเอ่อได้ได้ได้ทำขึ้นมาค่ะ ก็มีมีทีมนาคีของพวกเราค่ะพี่ออฟเป็นคนชวนพี่ออฟเป็นคนชวนใช่ค่ะ ก็เป็นเป็นเอ่อพิธีที่แบบว่าสวยงามมากๆมากๆมากๆจริงๆค่ะก็ถือว่าโชคดีที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในในพิธี
หลายคนโฟกัสว่าไปทำบุญกับพี่ณเดชน์พร้อมพ่อแม่แก้วแม่ปลาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ก็ก็จริงๆไปไปกับพี่ออฟ
อ่า
กับพี่วีกับกับพี่ผู้ใหญ่ที่ช่องค่ะ ก็เลยเจอ
เป็นไงบ้างบรรยากาศเจอกัน
ดีค่ะ ก็ดีดีอยู่แล้วค่ะ ก็อืมเป็นภาพคุ้นๆตากันอยู่แล้ว ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนเราไม่ได้เจอมานานหรือยังคะคุณแม่
ไม่ได้เจอนานมาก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 ค่ะ ก็ก็ดีค่ะดีค่ะ
เจอ
คุณแม่เป็น
คิดถึงได้คุยกันหายคิดถึงอย่างนี้ไหมคะ
เออเจอกับแม่แก้วมีโอกาสได้คุยกันบ้าง
คุยบ้างค่ะ คุยบ้างค่ะ แต่ส่วนมาก แต่ส่วนมากคือจะคุยกับพี่แบร์เพราะแม่แก้วนั่งกับแม่หนูใช่
ค่ะ กับพี่ณเดชน์นะคะได้คุยกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็ก็กำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แบบนาคีสองแบบก้าวหน้าไปไกลแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ ก็แบบคุยกันเรื่องนี้ว่าแบบเราจะได้ดูกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพี่แววใกล้จะได้ดูแล้วใช่ไหม
พอสมควรค่ะพอสมควรปีนี้แน่นอน
ตื่นเต้นขนาดไหนอะคะ
ตื่นเต้นค่ะโอ้โหยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้แบบยังไม่ดูอะไรยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เริ่มเห็นอะไรเลยค่ะ ว่ามันจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง ก็คงจะได้เห็นพร้อม ๆ กับพี่ๆทุกคนค่ะ
ไม่มีอะไร
อ้าวนี่ก็ไม่ได้ตอนนี้กลายเป็น dead air เหรอตอนนี้
เลยครับผมว่า
เอาพี่ย่า
ค่ะ
พี่ณเดชน์เขาได้รางวัลขวัญใจหมาไอ้ดารานำชายแห่งปีเป็นไงได้โอกาสแสดงความยินดีกับเขาไหม
ยินดีไปแล้วค่ะ ยินดีไปแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อเจอเจอวันก่อนด้วย
เออ
เพราะว่าไปไปไปงานช่องด้วยกันนะคะ
ค่ะ แบบ
เออ
ก็เขาเหมาะสมอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงบอบบางมากเลยค่ะเพตราก็ดีเหมือนกัน
อย่างคราวนี้ก็คือขอบคุณญาญ่าเพราะว่าแสดงในบทผู้หญิงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่รู้ค่ะ อันนี้หนูไม่ได้เห็น ก็แหมไม่ต้องขอบคุณหรอกเขาเขาทำได้ด้วยตัวเขาเอง
อืม
แต่มันก็เหมือนมีแบบ partner ที่ดีในการแบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ก็ทุกครั้งที่ร่วมงานกับณเดชน์ก็เป็น partner ที่ดี
อืมหลังจากนี้เราจะมีทริปที่แบบไปทำบุญไหมคะญาญ่าเพราะว่าปกติเราจะมีทริปที่แบบไปทำบุญด้วยกันตลอด
ค่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะทำได้ค่ะ เพราะเราเล่นเรื่องเดียวกัน ขอคิวละครแล้วก็ขอได้พร้อมกันไงค่ะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เล่นละครด้วยกันแล้วคนละคิวด้วยก็ยากหน่อย
อืม
ใช่
แฟนคลับมีเรียกร้องให้จัดทริปทำบุญอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
แฟนคลับมีเรียกร้องจัดทริปทำบุญ
แค่จัดทริปทำบุญร่วมกัน
อืมก็ก็จริงๆพวกเราก็อยากทำค่ะพวกเราอยากทำแต่ว่ามันต้องดูว่าคิวได้หรือเปล่า
ได้คุยกับคุณแม่แก้วไหมคะว่าแบบอยากจะมีทริปหรือว่าคุณแม่ชวนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ
อืมด้วยความยุ่งทั้งคู่ใช่ไหม
อย่าง
ใช่
อย่างเวลาเจอกันมันเหมือนที่น้อยลงอย่างงี้ไหมคะ
ก็มัน มัน ไม่ได้ทำงานด้วยกันอ่ะถ้าเจอจริงๆก็คือแบบโฆษณาค่ะที่ที่ที่มีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อก่อนก็จะออกกำลังกาย
มันทำให้เราคุยกันน้อยลงไหมคะด้วยความที่ไม่ค่อยได้เจอกัน
มันก็มันก็น้อยลงโดยปริยายค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันใช่
อย่างเมื่อก่อนก็ได้ออกกำลัง
แต่เราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมถูกไหมคะไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่เรายังสนิทกันเหมือนเดิม
อะไรนะคะ ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเจอกันยังเป็นนางแบบให้พี่ณเดชน์อยู่เนอะ
<laughs> เราเราต้องเราต้องหาตากล้องที่ดีๆไว้ไว้หนึ่งคนค่ะ <laughs> สำหรับหนูก็คือณเดชน์ค่ะ
เออ มีรูปที่แบบพี่ณเดชน์ถ่ายแล้วส่งให้เยอะไหม
อืมมีค่ะมีเยอะมีเยอะค่ะ
อืม
อืมแฟน
เราต้องมีมุมไหนเป็นพิเศษไหมบอกเขาว่ามุมนี้มุมหนูสวยค่ะ
ไม่ไม่เราก็บอกเขาว่าเราสวยทุกมุม ใช่ใช่เขาต้องดูเองค่ะเขาเป็นตากล้อง
เออ แล้วรูปที่เขาส่งมาเราสวยทุกมุมไหม
เกือบค่ะ
เราต้องเลือกไหมว่ารูปไหนลงรูปไหนไม่ลงมันเลือกเยอะ
ก็ คนที่แบบอาร์ตอ่ะบางบางรูปมันก็มันก็นี่เราเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็สวยหมดแหละค่ะ ชมตัวเอง
อย่างออกกำลังกายยังได้เจอกันอยู่ไหมอะเมื่อก่อนจะออกกำลังกายที่
ๆอืม
อืม
เดียวกันจะได้ออกฟิตเนส
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายที่เดียวกันค่ะแค่แบบนานๆทีจะเจอกันเพราะว่าหนูถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ณเดชน์ถ่ายจันทร์อังคารพุธอะค่ะ
อืม
ยังหลายคนก็ลุ้นรูปคู่ของเราต่อเนื่องเนอะอยากให้มีรูปออกมา
ก็คิดดูกันอะไรนะคะ
หลายคนลุ้นให้เรามีรูปออกมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะมีโอกาสไหมคะลงเยอะขึ้น
อืม ถ้าถ้าทำงานเราเจอกันก็น่าจะได้เห็นอยู่แล้วค่ะตอนนี้ก็ดูได้ในลิขิตรัก The Crown Princess
แต่ยังไงก็ยังไม่ทิ้งให้แฟนๆคิดถึงนานเนาะ
อืม
<laughs> มันก็ต้องต้องมีงานคู่กันใช่ค่ะ
อืมเราแฟน
แต่คือเรียกว่าพยายามหาเวลาเจอกันไหมคะหรือใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมบ้างค่ะบ้างค่ะบางทีกลุ่มเราก็ก็มาเจอกันนะคะบางทีเราแค่แค่ไม่ลงแค่นั้นเองว่าเราเจอกัน
อืมเหมือนย่าพูดเหมือนมันดูไม่ค่อยได้เจอเลยเพราะต่างคนต่างแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มันก็ไม่ได้เจอจริงๆไม่ได้เจอจริงๆค่ะ
โอ้มัน เดือนหนึ่งนี่คือได้เจอกันบ้างอย่างงี้ใช่ไหม
เจอกันบ้างค่ะ คือมันมันยังมีโฆษณาที่ถ่ายด้วยกันเยอะอะค่ะ
อืม อย่างงี้ก็คงมีรูปคู่ให้กับแฟนๆ เอ็น วาย ได้เจอได้ได้ได้เห็นได้ดูกันอะไร
น่าจะมีบ้างนะคะ
ถ้าคิดถึงพี่ณเดชน์ต้องทำยังไงคะ
อืม
คะ
ถ้าคิดถึงพี่ณเดชน์ส่งข้อความหาอะไรอย่างเงี้ย
เราเราเรามีเรามีกลุ่มหนึ่งค่ะในใน ไลน์ ที่แบบ active มากๆคือยังไงพวกเราก็คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
ก็เรียกว่าไม่ได้ขาดหายการติดต่อกัน
ไม่โนไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ